สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เกียซ่าลุ้นตัวจริงนะครับอาเนอร์รับ rotation หลังลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ยันชัดปรับทัพ ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับเกียซ่าและฮาวิเลียตนะครับอาเนอร์สล็อตนายใหญ่ของลิเวอร์พูลยัน line up หลังคว้าแชมป์ลีกอาจมีการเปลี่ยนแปลงพอสมควรแต่ก็ไม่เปลี่ยนแบบยกชุด พร้อมชี้บางคนน่าจะได้ลงเป็นตัวจริงตั้งแต่ต้นซีซั่นแต่สุดท้ายตนเลือกแข้งชุดเดิมๆลงสนามนะครับ อาเนอร์สล็อตนะกุนซือลิเวอร์พูลยืนยันว่าจะต้องมีการปรับทัพอย่างแน่นอนในช่วงที่เหลืออยู่ของฤดูกาลนี้ หลังหงแดงเตรียมเยือนเชลซีที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ในศึกพรีเมียร์อังกฤษในวันอาทิตย์ที่ 4 พฤษภาคมนี้ ลิเวอร์พูลนะครับผงาดคว้าแชมป์ลีกสูงสุดเมืองผู้ดีสมัยที่ 20 เรียบร้อยแล้วและเป็นสมัยที่ 2 ในรอบ 5 ปีหลังไล่ต้อนแกเดียทอนท็อตแนมสเปอร์ไป 5-1 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งที่ยังเหลือโปรแกรมลงเล่นอีก 4 เกมนะครับ เดอะเรดมีคิวต้องไปเยือนสิงโตเงินครามเชลซีในวันอาทิตย์นี้โดยเจ้านายใหญ่ชาวดัตช์เปิดใจว่าพร้อมที่จะพักนักเตะบางคนที่ลงเล่นอย่างต่อเนื่องเกือบทั้งซีซั่นและให้โอกาสผู้เล่นตัวสำรองโดยเฉพาะเฟเดริโกเคียซ่าฮาวิเอเลียตและวัตารุเอนโดจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงมันเป็นเรื่องดีที่เราต้องลงเล่นกับทีมที่แข็งแกร่งมากทันทีซึ่งเป็นเรื่องที่ท้าทายมากแม้เป็นช่วงท้ายซีซั่นแต่เราต้องมองว่านี่คือช่วงเริ่มต้นของฤดูกาลหน้าการจัดทีมของผม11ตัวจริงจะแตกต่างไปจากเดิมที่เราเคยจัดมาตลอด10 เดือนที่ผ่านมาเราไม่เปลี่ยนทุกคนแต่จะมีบางคนที่จะได้ลงสนามแน่นอนว่าจะมีการ rotation ในช่วงหลายๆเกมต่อจากนี้ และเราก็เชื่อมั่นในตัวนักเตะของเราที่เราจะส่งลงเล่นบางคนสมควรที่จะได้เล่นตั้งแต่ต้นซีซั่นเพราะพวกเขาซ้อมดีมากและดีพอที่จะลงสนามให้กับสโมสรนี้ส่วนใหญ่ผมจะเลือกนักเตะชุดเดิมเป็นหลักนี่เป็นช่วงเวลาที่จะได้เห็นว่าพวกเขามีศักยภาพแค่ไหนและยังเป็นการมองข้ามช็อตไปถึงฤดูกาลหน้าด้วยแต่แน่นอนว่าพวกเขาสมควรได้ลงสนามในฤดูกาลนี้จริงๆนายใหญ่ชาวดัตช์กล่าวทิ้งท้ายนะฮะ ในการลงเล่นก็โชว์ฟอร์มไม่ดีเลยนะครับสำหรับเกียซ่าเอนโดและก็เอเลียตนะครับเผื่อฤดูกาลหน้าจะได้สอดแทรกกับการเป็นตัวจริงครับหงแดงลิเวอร์พูลนะฮะ แน่นแฟ้นสล็อตเผยคล็อปส่งข้อความร่วมยินดีหลังพาหงแดงเถลิงแชมป์อาร์เนอร์สล็อตเฮดโค้ชลิเวอร์พูลนะครับเปิดเผยว่าได้รับข้อความแสดงความยินดีจากเจอร์เก้นคล็อปอดีตผู้จัดการทีมหงแดงหลังสร้างผลงานพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่น 2024-2025 ได้อย่างเป็นทางการเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสล็อตอำลาเฟเยนูร์ดเข้ามารับช่วงต่อจากคล็อปเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาและโดนกูรูหลายคนมองว่าจะไม่สามารถพาทีมประสบความสำเร็จได้แต่โค้ชชาวดัตช์ในวัย 46 ปีก้มหน้าก้มตาทำงานหนักจนพาลิเวอร์พูลทำผลงานได้อย่างน่าทึ่ง ขณะเดียวกันคล็อปก็ได้กล่าวแสดงความยินดีกับทั้งสล็อตและบรรดาลูกทีมผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์อย่างอินสตาแกรมโดยในงานแถลงข่าวก่อนเกมเยือนเชลซีวันอาทิตย์นี้เมื่อถูกถามว่าใครเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงที่สุดที่ส่งข้อความมาหาหลังคว้าแชมป์สล็อตตอบว่าคนนั้นคือเจเก้นคล็อป คนส่วนใหญ่พูดกับผมว่ายินดีด้วยแต่เจเก้นบอกว่าตอนนี้คุณก็รู้แล้วว่าสโมสรแห่งนี้พิเศษแค่ไหนคุณกลายเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ไปแล้วสิ่งเหล่านี้เขารู้สึกยินดีกับผมนักเตะทีมงานและแฟนๆมากเหมือนที่เราทุกคนรู้เกี่ยวกับเจเก้นผมคิดว่าเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงที่สุดที่ส่งข้อความมาหาผมผมได้รับข้อความมากมายและ9ใน10ข้อความก็คล้ายกันหมดแต่ข้อความเหล่านั้นมาจากใจจริงและมันก็ดีเสมอผมพยายามตอบทุกข้อความมันเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมโดยเฉพาะหลังจบเกมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสำหรับแฟนๆหลายคนนั่นเป็นวันที่ดีที่สุดในชีวิตพวกเขาผมคิดว่ามันก็เหมือนกันสำหรับผมตลอดทั้งวันนั้นตั้งแต่ก่อนเข้าสนามและก็ในระหว่างเกมแม้จะตามหลัง 1-0 แต่ผมก็รู้สึกว่าพวกเขาจะไม่ยอมให้เราแพ้เราต้องทำงานหนักเพื่อมันสล็อตกล่าวทิ้งท้าย หวายอกอีแป้นจะแตกฟังจากปากอาร์เตต้ารับปวดใจสุดๆเห็นลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ลีกโอดครวญปัญหาอาการบาดเจ็บรุมเร้าทำให้ปืนใหญ่วืดลุ้นแชมป์เจ็บปวดอย่างมากคือคำที่มิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลใช้บรรยายความรู้สึกของเขาหลังได้เห็นลิเวอร์พูลคู่แข่งร่วมลีกผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ 20 ไปครอบครองเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยชัยชนะอย่างเด็ดขาดเหนือท็อตแนมฮอตสเปอร์ 5-1 กุนซือชาวสเปนผู้พาปืนใหญ่พลาดโอกาสลุ้นแชมป์ลีกเป็นฤดูกาลที่ 3 ติดต่อกันยอมรับอย่างตรงไปตรงมาเมื่อถูกถามว่าการเห็นลิเวอร์พูลเป็นแชมป์สร้างความเจ็บปวดหรือไม่โดยอาร์เตต้าตอบในทันทีว่าใช่ผมเจ็บปวดอย่างมาก เขาเหตุผลว่าผมเข้าใจว่าพวกเขาเป็นทีมที่มีความสม่ำเสมอมากกว่ามีองค์ประกอบที่พร้อมสำหรับการคว้าแชมป์และมันก็เป็นเรื่องที่เจ็บปวดพร้อมกล่าวแสดงความยินดีกับหงส์แดงว่าพวกเขาคู่ควรกับการคว้าแชมป์อย่างเต็มที่ อาร์เตต้าชี้ให้เห็นว่าสิ่งที่ทำให้ลิเวอร์พูลเหนือกว่าคือพวกเขามีผู้เล่นภายในทีมพร้อมใช้งานอย่างสม่ำเสมอซึ่งเป็นจุดแข็งสำหรับที่แตกต่างจากสถานการณ์ของอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้ปัญหาใหญ่ที่อาร์เตต้ามักจะกล่าวถึงว่าเป็นอุปสรรคสำคัญของอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้คือวิกฤตอาการบาดเจ็บของผู้เล่นตัวหลักโดยขณะนี้ยังมีนักเตะชุดแรกถึง 6 คนที่ยังไม่สามารถลงสนามได้อาร์เตต้าถึงขั้นยอมรับว่าเขารู้สึกตกใจมากกับจำนวนผู้เล่นที่บาดเจ็บก่อนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกที่พวกเขาพ่ายปารีสแซงต์แชร์แมง 1-0 เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา ผมตกใจมากก่อนเกมกับเปแอสเชเพราะเมื่อผมเดินเข้าไปในห้องแต่งตัวจู่ๆผมก็เห็นพวกเขานั่งรวมกันอยู่อาร์เตต้าเล่าถึงภาพรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บในห้องแต่งตัวเขาชี้ไปยังกลุ่มนักเตะที่บาดเจ็บซึ่งรวมถึงผู้เล่นคนสำคัญอย่างทาเคฮิโร่ โทมิยาสุ ริคาโด คาราฟิโอรี กาเบรียล มากัตเยส โทมัส ปาเต้ คายไฮสบัต กาเบรียล เซซุส และจาจินโยพร้อมกล่าวอย่างตัดพ้อว่าผมพูดว่านั่นมันรายชื่อผู้เล่นตัวจริงชัดๆแล้วเราไม่มีพวกเขามาหลายเดือนแล้ว คำพูดของอาร์เตต้าสะท้อนเห็นถึงความผิดหวังอย่างลึกซึ้งของเขาที่ต้องเห็นคู่แข่งคว้าแชมป์ไปครอบครองพร้อมชี้เห็นว่าปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บนี่เองคือบาดแผลสำคัญที่ฉุดรั้งอาร์เซนอลไม่ให้สามารถสู้ได้อย่างเต็มที่ในการลุ้นแชมป์ลีกในฤดูกาลนี้นะฮะ ดิวชวนจับตารายานแชกี้ดาวรุ่งลียงในวัย 21 ปีแสดงเจตจำนงอย่างชัดเจนอยากย้ายซบลิเวอร์พูล ค่าตัวราว 25 ล้านปอนด์แต่ทว่าอาร์เนอร์สล็อตยังลังเล ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวผูกพันกับรายานแชกี้นะครับปีกดาวรุ่งพุ่งแรงในวัย 21 ปีจากโอลิมปิกลียงโดยมีรายงานจากกิฟมีสปอร์ตระบุว่าตัวนักเตะเองแสดงความต้องการอย่างชัดเจนที่จะย้ายมาร่วมทีมหงส์แดงในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยค่าตัวประเมินราว 25 ล้านปอนด์เท่านั้น แข้งชาวฝรั่งเศสรายนี้ถือเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามองในลีกเอิงฝรั่งเศส เขาโดดเด่นด้วยทักษะการเลี้ยงบอลที่ยอดเยี่ยม ความสามารถในการสร้างสรรค์เกมและความยืดหยุ่นในการเล่นได้หลากหลายตำแหน่งในแนวรุกแม้จะมีอายุเพียงแค่ 21 ปีแต่เขามีประสบการณ์ในทีมชุดใหญ่ของลียงมากถึง 182 นัดพร้อมผลงานยิง 29 ประตูกับอีก 44 แอสซิสต์เฉพาะฤดูกาลล่าสุดก็ทำไป 12 ประตูกับ 19 แอสซิสต์จาก 41 เกม ประเด็นสำคัญที่ถูกเน้นย้ำคือความต้องการของตัวนักเตะเองโดยกิฟมีสปอร์ตรายงานมาว่าแชกี้ได้ตัดสินใจแล้วว่าต้องการย้ายไปแอนฟิลด์แม้เอเย่นของเขาจะทาบทามไปยังสโมสรชั้นนำอื่นๆในพรีเมียร์ลีกทั้งอาร์เซนอล ท็อตแนมสเปอร์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และแมนเชสเตอร์ซิตี้ ส่วนสถานการณ์ในตลาดขณะที่บางสโมสรอย่างแมนยูมีข่าวให้ความสนใจในตัวของแชกี้จางหายไปท็อตแนมสเปอร์กลับแสดงความสนใจอย่างแท้จริงส่วนนิวคาสเซิลก็กำลังจับตาดูอยู่เช่นกันส่วนสโมสรอย่างฟูลแลมเวสต์แฮมและพาเลซถูกตัดออกไปจากตัวนักเตะเพราะแชกี้ไม่มีความสนใจที่จะย้ายไปร่วมทีมเหล่านี้ส่วนท่าทีของลิเวอร์พูลความลังเลของอาร์เนอร์สล็อตแม้แชกี้จะมีใจให้กับลิเวอร์พูลแต่ดูเหมือนว่าความรู้สึกดังกล่าวจะยังไม่เป็นไปในทิศทางเดียวกัน 100% โดยเฉพาะในมุมมองของอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลโดยรายงานระบุว่ามีความสงสัยอยู่บ้างว่าสล็อตจะพร้อมตอบรับความต้องการของปีกรายนี้หรือไม่เนื่องจากกุนซือชาวดัตช์กำลังใช้แนวทางการสรรหานักเตะที่เน้นหนักในเรื่องบุคลิกภาพและคุณสมบัติเฉพาะที่เข้ากับระบบและวัฒนธรรมทีมอย่างเข้มงวดมากกว่าการมองเพียงแค่พรสวรรค์ ความเหมาะสมทางแทคติกและเป้าหมายอื่นๆในแง่ของแทคติกแม้แชร์กี้จะหลากหลายแต่ชุดทักษะของเขาอาจซ้ำซ้อนกับผู้เล่นแนวรุกที่มีอยู่แล้วภายในทีมหงแดงเช่นโคดี้กัปโปหรือฮาวิเอเลียตโดยมีรายงานมาว่าสล็อตอาจมีเป้าหมายหลักที่แตกต่างออกไปโดยทีมทอล์กเคยระบุว่าอเล็กซานเดอร์อิชักกองหน้านิวคาสเซิลคือเป้าหมายสำคัญซึ่งบ่งชี้ว่าลิเวอร์พูลอาจกำลังมองหาผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้ามากกว่าเพลย์เมเกอร์บทสรุปสถานการณ์ของรายานแชร์กี้กับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้จึงเป็นเคสที่น่าจับตานักเตะแชร์กี้เองอยากย้ายมาสโมสรลิเวอร์พูลมีศักยภาพและตำแหน่งที่อาจเปิดรับแต่กุนซืออาร์เนอร์สล็อตกำลังพิจารณาอย่างรอบคอบที่สุดว่าเขาคือคนที่ใช่จริงๆหรือไม่สำหรับโปรเจกต์ในยุคของเขาโดยเน้นที่ความเข้ากันได้ทั้งในและนอกสนามมากกว่าแค่พรสวรรค์ล้วนๆทำให้ดีลนี้ยังคงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ ลือสะพัด2ยักษ์ยุโรปนะครับแอตมาดริดอินเตอร์มิลานเล็งฉกดาร์วินนูเยสหงแดงเปิดช่องขายค่าตัวแตะ70ล้านปอนด์อนาคตของดาร์วินนูเยสกองหน้าชาวอุรุกวัยกับลิเวอร์พูลกำลังตกอยู่ในความไม่แน่นอนท่ามกลางรายงานข่าวที่ระบุว่า2สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งยุโรปทั้งแอตเลติโกมาดริดจากสเปนและอินเตอร์มิลานจากอิตาลีกำลังจับตาดูสถานการณ์ของเขาอย่างใกล้ชิด จุดเปลี่ยนสำคัญคือท่าทีของลิเวอร์พูลที่รายงานล่าสุดชี้ว่าพร้อมพิจารณาข้อเสนอที่เข้ามาสำหรับนูนเยสซึ่งแตกต่างจากช่วงเดือนมกราคมที่เคยปฏิเสธข้อเสนอ70ล้านปอนด์จากสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบีย การเปิดช่องเจรจานี้เกิดขึ้นหลังจากนูนเยสมีฤดูกาลที่ไม่สม่ำเสมอทำได้เพียงแค่7ประตูจากการลงสนาม43เกมในทุกรายการ เจมส์เพียร์สผู้สื่อข่าวสายลิเวอร์พูลของ The Atlantic เป็นผู้รายงานข่าวนี้โดยชี้ว่ามีความเป็นไปได้จริงๆที่เขาจะย้ายออก บ่งชี้ว่าความอดทนในถิ่นแอนฟิลด์อาจใกล้หมดลงและสโมสรอาจพร้อมที่จะแยกทางกับกองหน้าหมายเลข9ที่ลงทุนไปอย่างมากในช่วงแรก แหล่งข่าวยังระบุว่าความเต็มใจที่จะขายนูนเยสสะท้อนถึงกลยุทธ์การเสริมทัพที่อาจเปลี่ยนแปลงไปภายใต้การนำทัพของอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่ที่กำลังมองหากองหน้าตัวเป้าที่มีสไตล์ที่แตกต่างออกไปแม้จะมีโมซาลาห์และโคดี้กัปโปเป็นตัวหลักในแนวรุกอยู่แล้วก็ตาม ในส่วนของเป้าหมายเสริมทัพมีชื่อของอเล็กซานเดอร์อิชักดาวยิงของนิวคาสเซิลถูกเชื่อมโยงแต่รายงานชี้ว่าดีลนี้ยากที่จะทำให้สำเร็จเนื่องจากค่าตัวที่สูงถึง150ล้านปอนด์นั่นทำให้ไม่ได้อยู่ในแผนขณะที่ชื่ออื่นอย่างเบนจามินเชสโกและฮูโกเอเกติเก้ก็ยังคงอยู่ในข่ายพิจารณา สำหรับตัวนูนเยสเองการย้ายไปเล่นในศึกลาลิกาสเปนหรือเกาโชเซียอิตาลีอาจเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีและเหมาะสมกับสไตล์การเล่นที่เน้นพลังงานและความเร็วของเขาโดยเฉพาะกับแอตเลติโกมาดริดที่มีประวัติประสบความสำเร็จกับกองหน้าสไตล์นี้ภายใต้การทำทีมของดิเอโก ซิโมโอเน่ แม้ข่าวลือเรื่องนูนเยสจะมาแรงแต่ผู้เล่นแนวรุกรายอื่นๆอย่างลุยดิอาร์ตและดิโกโจตาก็ยังคงถูกมองว่าเป็นผู้เล่นสำคัญที่ลิเวอร์พูลไม่ต้องการเสียไปเช่นเดียวกันเฟเดริโก เคียซ่าที่สโมสรยังตั้งใจจะเก็บไว้ใช้งานสรุปคือสถานการณ์ของนูนเยสที่ลิเวอร์พูลกำลังเข้าสู่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อการปรากฏตัวของแอตเลติโกมาดริดและอินเตอร์มิลานพร้อมมูลค่าราว 70 ล้านปอนด์อาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในแนวรุกหงแดงในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะ ด่วนข่าวดีลิเวอร์พูลเร่งเครื่องจอเปิดโต๊ะถกสัญญาฉบับใหม่ลุยดิอาร์ตปีกตัวเก่งหลังเหลืออีกแค่2ปีท่ามกลางสถานการณ์แข่งอื่น ลิเวอร์พูลครับสโมสรยิ่งใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์ลีกเตรียมเดินหน้าอย่างจริงจังเพื่อรักษาผู้เล่นคนสำคัญเอาไว้กับทีมโดยมีรายงานมาว่าทัพหงแดงเตรียมเปิดการเจรจาเพื่อขยายสัญญาฉบับใหม่กับลุยดิอาร์ตปีกตัวจี๊ดชาวโคลัมเบียในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้ ประเด็นสำคัญคือดิอาร์ตกำลังจะเข้าสู่ช่วง2ปีสุดท้ายของสัญญาฉบับปัจจุบันทำให้สโมสรต้องการเร่งดำเนินการเพื่อให้เกิดความชัดเจนในอนาคต ความเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ลิเวอร์พูลเพิ่งประสบความสำเร็จในการบรรลุข้อตกลงต่อสัญญากับแกนหลักของทีมอย่างโมเมดซาลาห์และเวอร์จิล ฟานไดค์ไปก่อนหน้านี้ซึ่งแสดงเห็นถึงความมุ่งมั่นในการรักษาขุมกำลังที่สำคัญเอาไว้ สำหรับดีอาร์นะครับย้ายจากปอร์โตมาร่วมทัพหงแดงเมื่อเดือนมกราคมปี 2022 และสามารถสร้างผลงานกระทบเชิงบวกได้ในทันทีเขายังเป็นกำลังสำคัญที่ช่วยให้ทีมคว้าแชมป์คาราคัพและเอฟเอคัพในช่วงแรกและยังคงรักษาฟอร์มการเล่นได้ดีอย่างต่อเนื่องจนมีส่วนพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ 20 ในฤดูกาลนี้ในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับดีอาร์ตลงสนามให้กับลิเวอร์พูลไปแล้ว 145 เกมทำได้ 40 ประตูและสามารถทำ 12 ประตูในพรีเมียร์ลีกซึ่งเป็นครั้งแรกที่เขายิงถึงแตะหลักเลข 2 หลักในลีกสูงสุดอังกฤษและภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อตเขาก็เป็นผู้เล่นที่ถูกใช้งานอย่างสม่ำเสมอด้วยความสามารถในการเล่นได้ทั้งปีกซ้ายและกองหน้า อย่างไรก็ตามครับสถานการณ์สัญญาของดีอาร์ตอาจไม่ใช่กรณีเดียวที่น่าจับตามองโดยมีรายงานมาว่าเทนอเล็กซานเดอร์โนรองกัปตันทีมกำลังจะหมดสัญญาในเดือนหน้าและมีกระแสข่าวเชื่อมโยงกับเรอัลมาดริดขณะที่อิบราฮิมาโกนาเต้เซนเตอร์แบ็กทีมชาติฝรั่งเศสก็เหลือสัญญากับทีมอีกเพียง1ปีเท่านั้นถึงกลางปี 2026 การเปิดตัวเจรจากับลุยดิอาร์ตในช่วงซัมเมอร์นี้จึงถือเป็นภารกิจสำคัญลำดับต่อไปของลิเวอร์พูลเพื่อความมั่นคงในแนวรุกระยะยาวก่อนที่จะจัดการกับสถานการณ์สัญญาของผู้เล่นคนอื่นที่กำลังจะหมดลงในอนาคตอันใกล้นี้นะฮะ เฮดกีเข้าใจเทนลาหงแดงสมมาดริดชี้ไม่แปลกที่เดอะค็อปเสียใจ เอมิล เฮสกีนะครับอดีตกองหน้าลิเวอร์พูลยอมรับว่าเขาเข้าใจว่าทำไมเทนอเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวารองกัปตันทีมหงแดงถึงตัดสินใจอำลาแอนฟิลด์ย้ายไปเรอัลมาดริดแต่เขาเข้าใจสาวกเดอะค็อปเช่นกันที่รู้สึกเสียใจกับการจากไปของแข้งลูกหม้อรายนี้อเล็กซานเดอร์อาร์โนเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลเหลือเพียงแค่เดือนเดียวและยังไม่มีวี่แววที่จะตัดสัญญาฉบับใหม่ซึ่งหากไม่มีอะไรผิดพลาดเจ้าตัวก็จะไปสวมเสื้อมาดริดในเร็วๆนี้และสำหรับเฮสกีก็เข้าใจความคิดของดาวเตะในวัย 26 ปีเป็นอย่างดีอดีตหัวหอกเลือดผู้ดีกล่าวว่าผมเข้าใจเหตุผลที่แฟนบอลและบางทีสโมสรอาจรู้สึกหงุดหงิดกับสถานการณ์ของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนเพราะลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกจึงเป็นเรื่องยากที่ทุกคนจะเข้าใจว่าทำไมเขาถึงต้องการย้ายออกไป ผู้คนมักคาดหวังว่านักเตะที่เติบโตมากับทีมจะอยู่กับสโมสรตลอดชีวิตและสร้างตำนานเหมือนกับที่สตีเวน เจอราร์ดเคยทำและถ้านักเตะคนนั้นจะจากไปก็ควรทำตามเงื่อนไขของสโมสรแต่ในกรณีของเทรนต์มันไม่ใช่แบบนั้นผมเห็นใจเขาเพราะเชื่อว่านักฟุตบอลทุกคนมีความฝันที่จะได้ไปเล่นต่างประเทศตอนที่ผมกำลังเรียนรู้กีฬานี้ผมเคยฝันว่าจะได้ไปเล่นในอิตาลีเพราะยุคนั้นถือว่าเป็นลีกที่ดีที่สุดในโลก ผมมีความทะเยอทะยานแบบนั้นและเมื่อเห็นพอล อินส์และเดวิดแพลต ทำแบบนั้นก็ทำให้ผมรู้สึกว่ามันเป็นไปได้ ดังนั้นผมเชื่อว่าผู้เล่นทุกคนใฝ่ฝันถึงการไปเล่นต่างประเทศและได้รับประสบการณ์ทั้งในด้านฟุตบอลและชีวิตหากผู้เล่นบอกว่าไม่เคยคิดเรื่องนี้เลยแสดงว่าพวกเขากำลังโกหก เฮสกีกล่าวต่อว่าเรอัลมาดริดถือว่าเป็นหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกรองจากลิเวอร์พูลดังนั้นผมจึงเข้าใจความสนใจของเทรนต์ในการย้ายทีมแต่ท้ายที่สุดแล้วนี่คืออาชีพของเขาและเขามีสิทธิ์ที่จะทำในสิ่งที่ชอบและถ้าเขาเห็นว่าเรอัลมาดริดคือก้าวต่อไปเขาก็จะไปสำหรับอเล็กซานเดอร์โนพูดถึงอนาคตตัวเองหลังจากที่ลุกจากมานั่งสำรองมาทำประตูชัยกับลิเวอร์พูลในเกมกับเลสเตอร์เมื่อเดือนที่ผ่านมาว่าผมพูดมาตลอดทั้งฤดูกาลแล้วว่าจะไม่พูดถึงสถานะของตัวเองผมจะไม่ลงรายละเอียดแต่ช่วงเวลาแบบนี้เป็นช่วงเวลาพิเศษการยิงประตูชนะเกมเข้าใกล้แชมป์และการลุ้นแชมป์มันเป็นช่วงเวลาที่ผมจะจดจำตลอดไป นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่3พฤษภาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ